สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าของวันที่ 18 เดือนมิถุนายนนะคะก็เป็นวันพุธเนาะ ค่ะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เมื่อวานอาจารย์ไม่ได้ลงแนวทางให้นะคะก็อย่างที่อาจารย์เคยบอกเนาะนะคะ ก็อาจารย์ยุ่งนะคะ ถ้ายุ่งแล้วก็จะไม่ได้ลงให้นะคะ ก็ต้องกราบขออภัยด้วยเนาะ นะคะ ก็วันนี้อาจารย์จะลงแนวทางให้นะคะของวันพุธ เนาะ เดี๋ยวเราไปดูสถิติเมื่อวันจันทร์นะคะก็เป็นวันที่อาจารย์ลงแนวทางให้เนาะอาจารย์จะไม่มีสถิติของเมื่อวานนะคะ ก็มีแค่ที่ว่าวันจันทร์อาจารย์ลงให้เนาะโอเคค่ะ งั้นเราก็ไปดูสถิติแล้วก็ค่อยมาสรุปผลกันนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็คือฮานอยของวันที่ 16 วันจันทร์นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะอาจารย์ได้เด่นก็คือ 2 แล้วก็ 3 แล้วก็ 6 เนาะ นะคะแล้วอาจารย์มีพิเศษอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็ วันนี้เนาะอาจารย์ทดลองวิน 3 ตัวนะคะ ทดลองวิน 3 ตัวก็อาจารย์จับมาให้ก็คือวันนี้ไม่ได้จับวินให้นะคะไม่ได้จับวินให้เนาะแต่ก็เขียน เลขทั้งหมดที่อาจารย์เห็นนะคะ ก็ทุกคนลองเอาไปวินดูนะคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนที่ต้องการจะดู 3 ตัวนะคะ ลองเอาไปวินดูเนาะ นะคะ ก็ตามนี้เลยค่ะ มีสองชุดนะคะ 1954 แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือ 1425 นะคะ ลองพิจารณาดูเนาะ ถ้าไปตรงกับอาจารย์ท่านไหนก็ลองพิจารณาดูนะคะ ค่ะ จาก 3 ตัวเด่นนะคะ วันนี้อาจารย์เลือกนะคะ เด่น 2 ตัวนะคะ ขออนุญาตเลือกเด่น 2 ตัวเนาะนะคะ อาจารย์ขอเลือกนะคะเน้นเด่นที่อาจารย์เห็นนะคะ ก็ 3 นะคะ แล้วก็ 6 นะคะ แต่ทุกคนต้องใช้พิจารณาดูนะคะ ใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ เพราะว่าสิ่งที่อาจารย์บอกไปนะคะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่ได้มัวเมาไม่ได้ชักจูง
ค่ะเมื่อกี้นะคะเราก็ไปดูสถิตินะคะของวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ นะคะเราก็มาสรุปผลกันเลยเนาะนะคะ ก็เริ่มที่พิเศษนะคะ พิเศษออก 17841 นะคะไม่เข้านะคะ อันนี้หลุดนะคะ ก็ แต่ดูที่ ชุดทดลอง 3 ตัวนะคะ ดันไปเข้าไอ้นี่ 2 ตัววินซะงั้น นะคะ แต่ว่าหลุดนะคะอาจารย์ไม่ถือว่าเข้านะ แล้วปกตินะคะออก 4 5 6 6 9 นะคะ นะคะก็ ถ้านะคะ จากชุด 3 ตัว 9 ก็คือเลขเดียวกันก็คือ 6 เนาะอ่ะ นั่นอาจารย์แถไปได้ ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เขา คิดเลขนะคะ ก็เลขที่เป็นตัวเดียวกันอย่างเงี้ยก็คือ 9 แล้วก็ 6 ก็คือตัวเดียวกันใช่ไหม แต่ว่านะคะเราถือว่าชุด 3 ตัวของอาจารย์ก็ไม่ผ่านใช่ไหมอันนี้ต้อง พูดกันแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าอาจารย์จะโอ้โมเมว่าเข้าเนาะอาจารย์เนาะอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ แต่ที่เข้าก็คือเด่นที่อาจารย์บอกนะคะ ที่อาจารย์บอกไปว่าเน้นเด่น 2 ตัวนะคะ ก็คือ 3 แล้วก็ 6 ใช่ไหมนะคะก็ของเราก็เข้าเด่น 6 นะคะ4 5 6 6 9 ใช่ไหมคะ ก็เข้าเด่นบนล่าง แล้วก็มีตัวจับ 6 5 5 6 นะคะ อันนี้ก็ ปกติเรา เด่นเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ แล้วก็มา VIP นะคะก็ 02519 นะคะ ของเราก็เข้าเด่น 2 นะคะ แต่ว่าไม่มีตัวจับนะคะ ก็อย่างที่อาจารย์ เขียนลงละค่ะ ถ้าอันไหนเข้าก็คือเข้านะคะ อันไหนไม่เข้าก็บอกว่าหลุดเนาะนะคะ ก็อาจารย์ต้องขอ กราบขออภัยทุกๆคนด้วยนะคะ ชุด 3 ตัวนะคะไม่เข้านะคะ แต่ดัน ไปเข้า 2 ตัวซะงั้นนะ โอ้ ทำไมเนาะไม่เข้าสักทีนะคะ เอาแบบที่ว่าจังๆได้ไหมอ่ะอาจารย์ก็ลืมเนาะ เมื่อ วันรัฐบาลไทยนะคะแล้วก็วันเดียวกันนี้แหละค่ะ ก็คือวันจันทร์ที่อาจารย์ลงแนวทางใช่ไหม แนวทาง หวยไทยของอาจารย์ก็เข้า 2 ตัวนะคะ ก็คือ 9229 แต่ที่อาจารย์เป็นที่น่าเสียดายมากนะคะ ตอนที่อาจารย์ดูเลขดวงดาวนะก่อนที่จะ เขียนลงให้กับทุกๆคนใช่ไหม สมุดที่ว่าอาจารย์คิดแนวทาง ปู้ยี่ปู้ยำหมดเลยนะคะ แต่อาจารย์เขียน 3 ตัวเอาไว้ว่า3อะไรนะ คือ อาจารย์เขียนไว้ก็คือ 239 นะ เป็นตัวกลับนะคะ เป็นตัวกลับของ เลขรัฐบาลออกก็คือ 392 ใช่ไหม อาจารย์อยากจะ เค กระบาลตัวเองจริงๆเลยนะคะ แต่ไม่ได้ลงให้กับทุกๆคน แต่ว่าแต่แนวทางของอาจารย์น่ะมันเข้าเด่น 2 นะคะ แล้วก็มีตัวจับ 9229 นะคะ ใครที่ต้องการจะเข้าไปดูสถิติของอาจารย์ที่ลงแนวทางทุกๆ ครั้งนะคะ ก็สามารถ เข้าไปดูในบ้านแดงของอาจารย์ได้นะคะ กดที่ตรงหน้าโปรไฟล์นะคะ ทุกๆช่องทางของอาจารย์มันก็จะลิงก์เข้าไปหากัน อันนี้สามารถเข้าไปดูแนวทางที่อาจารย์เคยลงให้ก็ได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดู 3ฮานอยของวันนี้เลยนะคะ ที่ว่าอาจารย์จะลงให้ เดี๋ยวมันจะยืดจะยาวไปมากกว่านี้เนาะโอเคค่ะ งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือ3ฮานอยของวันพุธนะคะ วันที่ 18 นะคะ เดือนมิถุนายนเนาะ ค่ะ วันนี้อาจารย์นะคะได้เด่นนะคะ 3 แล้วก็ 4 แล้วก็ 6 นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะอาจารย์เขียน 3 ตัวไว้แค่ ทดลองวิน 3 ตัวไว้แค่ชุดเดียวนะคะ ก็ทุกคน อาจจะมองกลับหัวหน่อยนะคะ เอียงๆหน่อยก็ได้ นะคะพอดีว่าอาจารย์เขียนเสร็จหมดแล้วนะคะ แล้วก็ลืมนะคะ ก็เลยไม่ได้ เขียนไว้ลงตรงข้างล่างนะคะ บรรทัดข้างล่าง แต่ว่าไปเขียนตรงขวางๆไว้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะทุกคนลอง แบบว่า เอียงเอียงเอียงคอหน่อยก็ได้เนาะอ่ะโอเคค่ะ แค่ชุดเดียวเนาะอ่ะก็คือทดลองไปเรื่อยๆนะคะ ทดลองไปเรื่อยๆก็อยากให้ทุกคน ลุ้นกลับไปกับอาจารย์ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะยืดจะยาวไปกว่านี้นะคะ วันนี้นะคะจากเด่น 3 ตัวอาจารย์จะเน้นให้ 2 ตัวนะคะ ที่ว่าอาจารย์ เห็นเลขเด่น ได้ชัดมากที่สุดก็คือ 3 แล้วก็ 6 นะคะคือ 2 ตัวเนาะนะคะ ก็ตัวเด่นตามนี้นะคะ ตัวจับตามนี้เนาะก็เราก็คอยลุ้นไปด้วยกันนะคะ ก็วันนี้อาจารย์ก็ขอภาวนานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็ ช่วยผู้ตกทุกข์ได้ยากด้วยเนาะ ก็ ขอให้บุญกุศลที่อาจารย์ได้ทำมา ก็ขอให้ไปหนุนบุญกุศลของทุกๆคนด้วยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนมี เงินกินเงินใช้นะคะ ก็อันนี้ก็อย่าไปมัวเมามากนะคะ ก็อันนี้อาจารย์ไม่ได้ชักจูงนะคะ ก็เพียงแค่คำอวยพรของอาจารย์นะคะ ก็ อันนี้ก็ขอให้ทุกคนพิจารณาดูด้วยนะคะ อาจารย์ไม่เคยมัวเมาไม่เคยชักจูงใครนะคะ ก็อันนี้ตามนี้เลยค่ะนะคะ ก็ อันนี้เขาเรียกว่าเลขดวงดาวโหราศาสตร์นะคะ ก็ชื่อภาษาอังกฤษนะคะก็คือ Astrology number นะคะ เลขดวงดาวคืออะไรนะคะ ดวงดาวก็คืออยู่ดวงดาวก็คือเป็นดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้านะคะ ก็ ตั้งแต่สมัยโบราณโบราณมาแล้วนะคะ ที่เขา เรียนเรื่องโหราศาสตร์มานะคะ ก็มีตั้งแต่ ดึกดำบรรพ์แล้วล่ะ ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตาทวดของเรานะคะ เนาะอาจารย์ขอฝากทุกๆช่องทางของอาจารย์ด้วยนะคะ ก็ ช่องทางของอาจารย์อันนี้บ้านฟ้านะคะ อาจารย์เมย์ UK อันนี้ก็คือช่องสำรองเนาะนะคะ ช่องที่นะคะ MAY แล้วก็ตัวขีดตรงกลางนะคะ แล้วก็ UK นะคะ UK ก็หมายถึงอาจารย์อยู่ที่อังกฤษหรืออังกฤษนะคะ แล้วบ้านแดงนะคะ อาจารย์แปะลิงก์ไว้ตรงที่หน้าโปรไฟล์ของทุกๆช่องทางนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามและกด Follow อาจารย์ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปทุกครั้งนะคะที่อาจารย์ลงให้นะคะอันนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ให้ทุกคนพิจารณาดูนะคะ ถ้าเกิดว่าไปตรงกับอาจารย์ท่านไหนนะคะ ก็ลองเอาไปเปรียบเทียบดูเนาะนะคะ ก็อันนี้ต้องพิจารณาดูแล้วก็วิจารณญาณด้วยนะคะโอเคค่ะ ยังไงก็วันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ก็เฮงๆปังๆกันทุกท่านนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ โชคดีนะคะ